สำหรับประเด็นสาระในส่วนของลำไยนะครับผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้ว่าเรายังมองว่าลำไยนั้นยังเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ แต่ในส่วนของมุมมองในการพัฒนาลำไยนั้นเรายังคงต้องทำความเข้าใจว่าเนื่องจากลำไยเป็นพืชที่สามารถบังคับและทำให้ลำไยออกนอกฤดูได้ตามเทศกาลสำคัญ ปัญหาส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องของการปรับแนวคิดปรับวิธีคิดปรับแผนการผลิต ในอดีตเราเคยทำกันแบบง่ายๆนึกจะทำเราก็ทำนะครับ นึกจะ ใส่ปัจจัยเราก็ใส่นึกจะไม่ใส่เราก็ไม่ใส่ เพราะเมื่อก่อนนั้นทรัพยากรนั้นอุดมสมบูรณ์ครับแค่เพียงเรา ล่าสารเดี๋ยวเราก็ได้ผลผลิตแต่ปัจจุบันสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันหมดไปจากธรรมชาติธรรมชาติมีความเปลี่ยนแปลงสูงทรัพยากรขาดความอุดมสมบูรณ์ใน ส่วนของสิ่งที่สำคัญคือดินฟ้าอากาศก็แปรปรวน และท้ายสุดครับการตลาดซึ่งมีการแข่งขันมีระบบการผลิตที่มากเพราะฉะนั้นในมุมมองผมจึงอยากจะให้ท่านทำความเข้าใจปรับแนวคิดตัวเองใหม่ปรับวิธีการใหม่แล้วลำไยยังเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้เป็นประเด็นสำคัญสำหรับลำไยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ไม่พูดไม่ได้ สถานการณ์ของการตลาดของลำไยนั้นที่มีเหมากันอยู่40 บาทขึ้นไปก็ยังคงนิ่งอยู่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ส่วนของท่านที่ยังไม่ได้เหมา ก็ให้มีมุมมองหนึ่งนะครับว่าถ้าผลผลิตของท่านยังอยู่ในเดือนเมษายนเนี่ยมันจะเป็นช่วงของทุเรียนกับมังคุดนั้นเข้าสู่ตลาดมากโดยเฉพาะตลาดปลายทางก็คือประเทศจีน ดังนั้นสถานการณ์ในเดือนเมษายนอาจจะไม่ดีพอสำหรับลำไยแต่ถ้าผ่านไปถึงเดือนพฤษภาแล้วสถานการณ์ความต้องการของลำไยก็จะเพิ่มขึ้นอันเนื่องมาจากผลผลิตชุดใหญ่นั้นหมดไปจากตลาด นั่นเป็นประเด็นที่เราเป็นมุมมองซึ่งจะเกิดหรือไม่เกิดก็เราก็ต้องคิดวางแผนล่วงหน้าไว้ ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะฝากประเด็นก็คือเราจะต้องทำลำไยให้ได้มาตรฐานคุณภาพและก็เก็บเกี่ยวให้เสร็จภายในปลายเดือนมีนาคม ถ้าหากว่าเรามีอีกรุ่นหนึ่งก็ให้ไปเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนพฤษภามิถุนาซะเราก็จะปลอดภัยด้านการตลาดแต่ สำหรับเดือนกรกฎาสิงหากันยาไม่ใช่เป็นเวลาของลำไยในภาคตะวันออกนะครับเป็นเวลาของทางภาคเหนือดังนั้นสิ่งที่เราเองต้องทำความเข้าใจก็คงเป็นเรื่องของการวางแผนการผลิตต่อไป ประเด็นที่อยากจะอธิบายในเช้าวันนี้ก็คงเป็นปัญหาความเดือดร้อนนะครับของพี่น้องเกษตรกรนั่นก็คือเรื่องของทุเรียน ปัญหามีคำถามอยู่สองคำถามคือทำไมมันถ่ายใบกับทำไมหางแย้ร่วงเยอะ ก็ต้องให้ตอบเขาว่านี่เป็นเรื่องปกติของพืช เราจะเริ่มต้นจากกรณีแรกนะครับ คือกรณีการถ่ายใบของทุเรียน คือประเด็นคำถามมีว่าทำไมทุเรียนที่สวนถึงถ่ายใบเยอะนัก ผมอยากจะให้ท่านย้อนกลับไปนะครับว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เราพบเห็นก็คือฟ้าปิดโดยเฉพาะในช่วงพายุปลาบึก แสงแดดไม่มี แสงแดดไม่มีแล้วมาเกี่ยวอะไรก็นั่นหมายความว่ากระบวนการสังเคราะห์แสงของทุเรียนจึงไม่เกิดขึ้น เนื่องจากทุเรียนเป็นพืชระบบรากตื้น ท่านอาจารย์เลื่อนสาวัฒนกุลเคยให้สาระความรู้กับเราไว้นะครับว่าระบบการเจริญเติบโตตรงนี้เนี่ยมันจะต้องมีแสงแดด พอพระอาทิตย์ขึ้นแสงแดดมีความเข้มข้นขึ้นมาก็จะเปรียบกับการเปรียบเสมือนกับ ที่ผมได้ยกตัวอย่างไว้คือท่านไปเปิดสวิตช์ปั๊มน้ำ แสงแดดก็เปรียบเสมือนกับไปเปิดสวิตช์ที่ปากใบ เพราะปากใบได้รับแสงแดดหรือใบได้รับแสงแดดก็กระตุ้นให้รากดูดน้ำก็เหมือนปั๊มทำงาน แต่เนื่องจากกระบวนการนั้นปรากฏว่า แสงแดดน้อย แสงแดดน้อยแล้วเป็นอะไรก็เปรียบเสมือนกับไฟตก ไฟในสวนตกครับปั๊มน้ำไม่ทำงานตอนนี้เป็นปัญหากันไปทั่วเลยหลายท่านก็ไปซื้อกรณีของตัวดูดไฟกันหาการป้องกันไฟปัญหาไฟตกต่างๆนี่คือคำตอบที่จะให้ท่านเข้าใจง่ายๆว่าทุเรียนในช่วง 2-3 วันช่วงปลาบึกเข้า เป็นเหตุที่ไม่มีแสงแดดก็ไม่มีกระบวนการสังเคราะห์แสง เมื่อไม่มีกระบวนการสังเคราะห์แสงทุเรียนก็จำเป็นที่จะต้องใช้พลังงานที่มีอยู่ นะครับจากใบเก่า จากใบแก่หรือจากใบเก่าถูกส่งมาเพื่อใช้ในการพัฒนาดอก การเจริญเติบโตของลำต้น คือถ้าหากว่าเป็นต้นที่มีความสมบูรณ์ดีมาก เขาก็จะเก็บไว้ตามเปลือก ตามส่วนของท่ออาหารตามเปลือกตามกลุ่มตาตามใบภายในทรงพุ่ม ก็จะถูกดึงไปใช้ พอดึงไปใช้เสร็จ ก็เกิดการขาดแคลน พอหลังจากนั้นเราก็จะมีการให้น้ำเมื่อท่านมีการให้น้ำเข้าไปในจำนวนหนึ่งก็เปรียบเสมือนกับการกระตุ้นเพราะว่ามันมีแสงแดด เราก็ให้น้ำ ปรากฏว่ามันก็เหมือนกับเป็นการกระตุ้น ให้เกิดการดึงพลังงานอย่างรวดเร็วเลยเกิดอาการถ่ายใบ เหตุผลก็มีอยู่แค่เพียงเท่านี้ ดังนั้นในส่วนของการแก้ไขปัญหา คือถ้าหากว่าการถ่ายใบไม่ได้รุนแรงอะไรนี้ก็เป็นเรื่องพฤติกรรมทางธรรมชาติ แต่ถ้าในกรณีที่มีมาก ก็เปรียบเสมือนกับ ปั๊มน้ำในสวนของเราเราก็ต้องไปหาตัวแก้นะครับก็คือไปหาตัวดึงไฟไปหาตัวดูดไฟปัญหาตัวตัดไฟ กรณีเหล่านี้ก็จะเป็นพลังงานทางด่วนน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตนะครับหรือน้ำตาลทางด่วนกลูโคเมอร์คีโตบีฟีเวกลูโค2010 พลังงานในรูปของ amino acid เช่นตัวเทนเนอร์นะครับตัวอะมิโนแทรกตัวในส่วนของคิวแมกอะมินอนโซมินันหรือ amino acid ต่างๆเราก็นำมาเสริมเข้าไป ในกลุ่มของตัวธาตุที่จะไปช่วย ในเรื่องของกระบวนการในเรื่องของการสร้างฮอร์โมนออกซินในเรื่องของการสังเคราะห์แสงก็จะมีเรื่องของแมกนีเซียมในเรื่องของสังกะสี กลุ่มปุ๋ยก็เป็นกลุ่มปุ๋ยทั่วไปนะครับจะเป็นปุ๋ยเกล็ดทางใบ จะเป็นไบโอเมอร์ไฮพาวเวอร์มามีโกรเทอราฟิกอะกริเมลหรือวิสตา ท่านใช้ได้ทั้งนั้น แค่ไปครั้งเดียว เขาก็จะมีส่วนในการที่จะไปแก้ปัญหาตรงนี้ได้เพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากโรคพืช ไม่ได้เกิดจากอะไรครับมันเกิดจากสภาพอากาศโดยธรรมชาติ แต่ถ้าสวนไหนก็ตามที่มีภาวะ ความสมบูรณ์ต่ำ อาการรุนแรงจะเกิดขึ้นซึ่งนั่นหมายความว่ามันก็จะไปส่งผลกระทบต่อผลผลิตที่มีอยู่อย่างเช่น หางแย้ร่วงมาก ก็ขนาดใบยังร่วงได้หางแย้ก็ร่วงได้ครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ตรงนี้มีถึงหางแย้ไหม ก็มี คำถามต่อมาครับก็คือแล้วหางแย้ที่ร่วงเนี่ยมันเพราะอะไร แล้วทำไมมันถึงร่วงเยอะ แล้วจะแก้ไขได้อย่างไรก็เป็น3คำถามทีเดียวนะครับที่ผมต้องทำความเข้าใจก่อนว่า สภาพของหางแย้ที่ร่วงเนี่ยมันมีมูลเหตุมาจากกรณีเดียวกับใบอันนั้นเป็นเหตุที่หนึ่ง เหตุที่สองครับ เป็นพฤติกรรมทางธรรมชาติ ในเมื่อช่วงที่เรามีการบริหารจัดการน้ำ พอเราให้น้ำมากย้ำนะครับเราให้น้ำมาก โดยธรรมชาติแล้วโดยพฤติกรรมของทุเรียนเนี่ยเราก็รู้ดีครับว่าถ้าเป็นชะนีก็จะหนีขึ้นเขาถ้าฝนตก เหมือนกับไปกระตุ้น แต่ว่าให้เข้าใจอย่างนี้ การที่เราให้น้ำแล้วปรากฏว่าหางแย้ร่วงมากมิใช่เป็นคำตอบว่าน้ำไปทำให้ร่วง แต่น้ำเป็นส่วนหนึ่งที่ไปกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาผลอย่างเช่นในกลุ่มนั้นมี20ดอก มี20ผลอ่อน ปรากฏว่า เราจะเห็นผลอ่อนพัฒนาขึ้นมา 3-4 ผล จะพองหรือโตขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันอีก14ผลจะถูกสลัดทิ้งทันที แสดงว่าเขาติดผลแค่ 3-4 ผล มันจะเร็วกว่าอีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งนั้น20ก็ยังอยู่ครบ20เหตุผลตรงนี้เป็นเรื่องของทางสรีระหรือเป็นเรื่องพฤติกรรมในการเจริญเติบโตของทุเรียนเองเราให้น้ำเราก็จะไปเห็นว่าผลมันจะโตเร็วพองเร็วเขียวเร็วสดใสแต่หางแย้ก็จะร่วงเร็วอันนี้ก็คือลักษณะที่หนึ่ง เป็นพฤติกรรมโดยทางธรรมชาติ ส่วนลักษณะที่สองครับเป็นลักษณะของการที่เราเข้าไปบริหารจัดการ ใบดี ก็จะเห็นว่าผลนั้นจะพัฒนาดีแต่ถ้าคุณภาพใบไม่ดียิ่งมีอาการถ่ายใบหรือใบบาง เราจะเริ่มพบเห็นว่าการร่วงของหางแย้มีอาการร่วงมากกว่าปกติ ในขณะที่ร่วงเนี่ยผลภายในในกลุ่มยังไม่พองออกมา ประเด็นตรงนี้บอกให้รู้นะครับว่ากระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของกระบวนการที่อาจจะได้รับการผสมเกสรที่ไม่ดี เราจะดูได้จากก้าน นะครับก้านเกสรตัวเมีย เขาเรียกว่าหางแย้เนี่ยมันจะไม่เขียวมันจะเหลืองแล้วก็จะร่วงอันนี้ก็แสดงว่าไม่ได้รับการผสมเกสร ให้เข้าใจตรงนี้ ส่วนกรณีที่ มันร่วงแต่ว่าก็ทยอยร่วงไปร่วงไป แต่ผลไม่เบี่ยง กรณีนี้แหละครับเป็นกรณีที่จะเป็นปัญหาความรู้สึกของพี่น้องเกษตรกรคือถ้ามันเบี่ยงแล้วร่วงก็ไม่ใช่เป็นปัญหาเพราะเรารู้ว่าเฮ้ยมันติดแล้ว แต่ถ้ามันไม่เบี่ยงแล้วมันก็ยังร่วง สิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือว่านั่นคือการที่เรามีคำตอบว่าการผสมเกสรจะดีหรือไม่ดีมันตอบไม่ได้ ดูแค่หางแย้เอาหางแย้เขียวเราก็เชื่อว่ามันติด สิ่งหนึ่งที่เราจะช่วยได้ก็คือการให้พลังงานไปประคับประคองไม่ให้ผลผลิตเหล่านี้ร่วง นะครับ มีอะไรบ้างน่าสนใจเรื่องนี้ ผมให้ท่านตัดสินใจได้เลยว่าปัจจัยที่จะเข้าไปทำหน้าที่เหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นปัจจัยกลุ่มเชิงฮอร์โมนนะครับเป็นกลุ่มพลังงานเป็นกลุ่มสารกระตุ้นที่เราเรียกว่าขั้วเหนียว ยกตัวอย่างเช่น ตัว เซฟ CA เซฟ CA จะเป็นฮอร์โมนเข้มข้น หรือจะเป็นตัวทรานซิส เซฟ CA เป็นของเทคโนครอปทรานซิสเป็นของแอปพลายเคม อันนี้จะเป็นกลุ่มฮอร์โมนที่จะไปช่วย สารสกัดสาหร่ายบวก amino acid เซเนกอน 2000 TK Booster Speed Boom อันนี้คือกลุ่มที่ 2 เป็นทั้งสาหร่ายเป็นทั้ง amino acid ในกลุ่มสาหร่ายจะมีสาหร่ายอ่อนๆอยู่จะมีฮอร์โมนออกซินจิบเบอรินไซโตไคนิน ท่านจะเห็นนะครับว่า กลายเป็นว่าเขามีฮอร์โมนอยู่ในนั้น ในกลุ่มสาหร่ายออกซินจิบเบอรินไซโตไคนิน อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่ 2 ตัวช่วยที่ 3 ก็คือทำให้ขั้วเหนียว แคลเซียมเดี่ยว โมฟรุตโมโนแคลแคล40แคลเซียม 40% ตัวที่ทำให้ขั้วเหนียวคือสารที่จะไปลดแรงตึงเครียดทำให้เกิดการเซลล์มีชีวิต ก็คืออะโทนิก อะโทนิกก็จะเป็นอัตราที่100 ซีซี ตัวพลังงานที่จะไปเสริมกลุ่มวิตามิน ไซฟามิน BK อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะเข้าไปทำหน้าที่โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่1ที่2เรื่องของปุ๋ยเราอาจจะใช้ปุ๋ยทั้งใบอาจจะใช้อะไรไหมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ยูเรียก็ได้ครับ300 กรัมชนิดพ่น ก็พอแล้ว การพ่นยากรณีไปตั้งเป้านะครับว่าท่านจะต้องจี้ นั่นคือตัวอันตราย กลับกลายเป็นผลเสีย ในสภาวะที่หางแย้ขาดน้ำในสภาวะที่หางแย้กำลังเครียดแล้วไปพ่นกระแทกรุนแรงยิ่งเป็นตัวสนับสนุนให้เกิดการร่วง ปรับเป็นฝอย ให้แค่เปียกพอแล้วครับ ส่วนของโรคของแมลงนั้นแล้วแต่ท่านจะต้องเป็นผู้พิจารณา สิ่งที่เราต้องระวังก็คือเรื่องของเพลี้ยไฟเพลี้ยไฟเราก็มีโปรวาโดมีโมแรนนะครับมีในกลุ่มของตัวอีบาเมกตินบนเบนโทเอตมีในกลุ่มของฟิโปรนิลในเรื่องของหนอนเราก็มีอวทาที่40 กรัมต่อน้ำ200 ลิตรในเรื่องของเชื้อราเราก็มีเบลคุดมีคาเบนดาซิมมีพาบินมี ออติว่านะครับ ปัจจัยเหล่านี้ล้วนแต่มีความจำเป็นเพียงแต่ว่า เรื่องของโรคแมลงขอให้ท่านเป็นผู้พิจารณาดูตามสถานการณ์มันไม่ใช่สูตรสำเร็จ แต่ถ้ากรณีการป้องกันการหลุดร่วงคือเราจะไปบอกว่าเชื้อรากับเพลี้ยไฟทำให้ร่วงไม่ใช่ครับไม่ใช่แน่นอน เขาไม่ได้ทำให้ร่วง แต่ทำให้เกิดความเสียหายในด้านของผลผลิต แต่สิ่งที่ทำให้ร่วงคือเรื่องของการขาดความสมบูรณ์การขาดการสมดุลการสูญเสียพลังงานหรือธาตุอาหารก็ฝากไว้เป็นกรณีเร่งด่วนสำหรับในขณะนี้ เราย้อนกลับมาดูประเด็นเรื่องของลำไยกันต่อนะครับ ตอนนี้เราก็จะพบว่ากรณี หางแย้ร่วงของทุเรียนก็มี ในส่วนของลำไยก็มีการสลัดผลเช่นเดียวกันคือลำไยตอนนี้เราจะมี2รุ่น รุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นที่โตแล้วกำลังจะเข้าสู่ระยะการพัฒนาผลเพื่อเข้าสู่ขบวนการที่จะ เร่งคุณภาพแล้วก็ไปเก็บเกี่ยว อยู่ในชุดไหนก็คือชุดเดือนมีนาคม ขณะนี้ผลลำไยจะอยู่ในระยะผลเดือนที่2แล้วก็เกิดอาการผลร่วง กรณีการร่วงของผลนั้นขอให้เข้าใจว่ามันเป็นพฤติกรรมโดยทางธรรมชาติอีกเหมือนกัน หลายท่านก็บอกว่าเอ๊ะระยะหลังเนี่ยทำไมหมอทุเรียนบอกว่าอะไรอะไรก็ธรรมชาติอะไรอะไรก็ธรรมชาติถ้าธรรมชาติมันร่วงเหรอร่วงครับ คือเป็นการปรับความสมดุลโดยตัวเองของพืช ผมย้ำนะครับว่า การที่ผลอ่อนของไม้ผลทุกชนิดจะพัฒนาเจริญเติบโตได้เนี่ยเขาไม่ได้กินน้ำกินปุ๋ยจากที่เราให้นะครับเขาใช้พลังงานจากใบเป็นผู้ผลิต เพราะฉะนั้นในกรณีที่ความสามารถของใบเนี่ยทำการผลิตพลังงานไม่ได้เพียงพอ นั่นหมายความว่าเขาจำเป็นที่จะต้องสลัดทิ้งในส่วนใดส่วนหนึ่ง ก็คือการสลัดผลอ่อนนั่นเองเพราะฉะนั้นการสลัดผลอ่อนที่ว่าเป็นธรรมชาติก็เพราะว่าความสามารถของใบไม่เพียงพอเพราะไม่เพียงพอจำเป็นที่จะต้องลดปริมาณผล เหมือนกับเงาะก็เช่นเดียวกันเงาะกับลำไยก็จะมีการสลัดผลในเดือนที่1หลังจากเดือนที่1ก็ไปเข้าอีกครั้งหนึ่งก็คือเดือนที่4ในช่วงเดือนที่3ปลายเดือนที่4ก็จะเป็นผลแตกผลร่วงลำไยก็จะมีการแตกร่วงอีกครั้งหนึ่ง ก่อนการเก็บเกี่ยวเงาะก็จะมีการสลัดผลอีกครั้งหนึ่งในเดือนเมษายนที่กำลังเรียกว่ากำลังพอง ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมีน้ำเป็นตัวกระตุ้นคือน้ำในช่วงของสงกรานต์คือเดือนเมษายน เพราะฉะนั้น สิ่งที่อยากจะให้ท่านเข้าใจก็คือในเมื่อผลในระยะเดือนที่1ยังมีอาการสลัดผลก็แสดงว่าสิ่งที่เราจะต้องไปแก้ไขคือการแก้ได้สองมุมต่าง สองมุมนี้ถ้าหากว่าท่านทำได้ทั้งสองส่วน จะกลายเป็นเรื่องที่ดี คือเป็นการแก้ปัญหาแบบถาวร สองมุมนี้คืออะไรประการที่หนึ่งครับก็คือ การลดปริมาณผล การลดปริมาณผลก็คือการตัดแต่งผลทีนี้ในการตัดแต่งผลนี้ผมก็อยากจะให้ท่านทำความเข้าใจนะครับว่า กรณีของผลลำไยเนี่ยมันต้องเป็นรุ่นเดียวกันเหมือนกับทุเรียนในกิ่งเดียวก็ต้องเป็นรุ่นเดียวเพราะฉะนั้นถ้ามีลำไยสองรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับอยู่ในช่อกับรุ่นน้อง กลายเป็นว่ารุ่นหนึ่งก็จะเป็นหัวโหนกอีกรุ่นหนึ่งก็ยังพอดี เพราะฉะนั้นการตัดแต่ง เชื่อเป็นเรื่องของเทคนิคเอากันว่าให้เป็นผลรุ่นเดียวกัน อาจจะตัดปลายอาจจะตัดช่อโคนล่างก็แล้วแต่ครับเพราะอะไรเพราะว่ามันต้องดูที่อัตราการติดผล ถ้ามีผลรุ่นน้องอยู่ปลายเราก็ตัดปลายออกถ้ามีผลรุ่นพี่ที่มีจำนวนน้อยอยู่ที่โคนช่อเราก็ต้องตัดที่โคนช่อออก เป็นการลดปริมาณเพื่อที่จะให้ผลผลิตเหล่านั้น ได้ในส่วนของความสัมพันธ์กับในเรื่องของคุณภาพของใบ ประการต่อมา ในเรื่องของการ บริหารจัดการก็คือเราจะต้องดำเนินการในขั้นตอนที่สอง คือการเร่งคุณภาพใบ ของลำไยที่มีอยู่ เป็นโรงครัวที่ต้องให้เข้าใจว่าเราไม่สามารถสร้างใบใหม่ได้ คือผลไม้ที่ออกที่ปลายยอดเนี่ยเราก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าเขาจะต้องใช้ใบที่มีอยู่อย่างเงาะอย่างในส่วนของลำไยเนี่ยมีใบแค่ไหนก็ต้องทำใบแค่นั้นมีโรงครัวอยู่เท่านี้10โรงก็ต้องเป็นโรงครัว10โรง แต่เราสามารถที่จะทำได้ก็คือการทำให้โรงครัวเหล่านั้น มีความสามารถมีศักยภาพสูงขึ้น ในโรงครัวหนึ่งเราเพิ่มพนักงานเข้าไป นะครับเพิ่มกุ๊กเพิ่มคนปรุงเพิ่มคนเด็กเสิร์ฟเพิ่มลูกมือ ก็เปรียบเสมือนกับเราส่งปัจจัยปุ๋ย ก็คือธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับสารต่างๆที่เป็นสารไปช่วยในการเจริญเติบโต ถ้าเราเปรียบโรงครัวก็เป็นหมูข้าวกะปิน้ำปลา อะไรต่างๆทีนี้ก็ต้องมาดูที่ระบบรากครับ ในระบบรากการที่เราจะรำเลียงธาตุอาหารขึ้นไปสู่ใบนั้น ก็เปรียบเสมือนกับผู้ที่ไปจัดหาวัตถุดิบมา ในดินก็จะต้องมีอินทรีย์วัตถุเพิ่มขึ้นปุ๋ยอินทรีย์ จะต้องมีปุ๋ยเคมีก็คือธาตุอาหาร ที่เราจะส่งไปที่ใบอันนี้คือทางดินส่วนการพ่นทางใบก็คือการให้ทางใบ การให้ทางดินก็คือธาตุอาหารหลักธาตุรองธาตุอาหารเสริมก็อยู่ในเรื่องของปุ๋ยเรื่องของธาตุอาหารเรื่องของสารธาตุอาหารรองอาหารเสริมก็คือพวกกลุ่มทีเคซอยต่างๆเราก็ให้ไปทางระบบราก แต่ถ้าเราให้ยาธาตุอาหารอย่างเดียวไม่มีอินทรีย์วัตถุไม่มีน้ำมันก็ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นสารกระตุ้นรากสารเพิ่มประสิทธิภาพรากเราก็ให้เข้าไปทั้งหมดไปรวมกันอยู่ที่โรงครัวคือใบ ถ้ายังไม่พอหรือมันไม่ทันเวลาเพราะว่าเวลามันจำกัดเราก็พ่นทางใบ กลุ่มปุ๋ยทางใบกลุ่มอาหารเสริมทางใบทำให้ใบเหล่านั้นมีประสิทธิภาพเมื่อใบมีประสิทธิภาพอยู่ในจำนวนโรงครัวเท่าเดิมสมมติว่ามี10ใบก็คือ10โรงครัวเขาก็สามารถที่จะส่งไปเลี้ยงผลได้ ส่งไปจนกระทั่งผลนั้นอยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยว นี่คือพืชที่ออกผลผลิตที่ปลายยอดเพราะฉะนั้นผมอยากให้ท่านเข้าใจว่าการเติมปริมาณธาตุอาหารทั้งหมดก็จะเข้าไปอยู่ทั้งทางดินและทางใบไปที่ใบใบผลิตพลังงานไปเลี้ยงผลจนกระทั่งถึงการเก็บเกี่ยว ซึ่งในส่วนของผลที่จะเก็บเกี่ยวนั้นเราก็จะต้องมีการสร้างทั้งเปลือกสร้างทั้งเนื้อ สร้างทั้งเมล็ด สร้างทั้งคุณภาพผิวภายนอกและก็คุณภาพของเนื้อภายในซึ่งรากฐานสำคัญที่สุดก็คือมาจากความสมบูรณ์ของใบนั่นเองครับกรณีที่เราคิดว่าเราจะเอาปัจจัยไปพ่นให้มันหยุดร่วงอย่างเดียวอันนั้นเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุไม่ใช่ต้นเหตุ แต่ในภาวะที่เกิดวิกฤตฉุกเฉินนั้นเราอาจจะต้องปฏิบัติคู่กันไป ผมก็ฝากไว้เป็นสาระประเด็นสำหรับ ปัญหาลำไยที่ต่อเนื่องมาจากในส่วนของทุเรียน ยังเหลืออีกพืชหนึ่งนะครับมังคุด วันนี้มีแต่พี่น้องชาวสวนก็บ่นกันเยอะทีเดียวนะครับว่า มังคุดมันร่วงมันร่วง แล้วมันจะเหลือไหมเนี่ยทั้งที่มันก็ดกอยู่ ผมก็เรียนว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติอีกเหมือนกัน หลายท่านฟังแล้วบอกก็น่าจะโมโหนะครับหมอทุเรียนเหลือเกินอะไรอะไรก็ธรรมชาติก็มันเป็นเรื่องธรรมชาติจริงๆครับ เราต้องอยู่กับธรรมชาติให้ได้นะครับทุกวันนี้เนี่ย คือผมพยายามจะให้ท่านเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งว่าสาระความรู้สิ่งที่เราให้นั้นเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจเป็นหลักทางวิชาการเป็นหลักทางวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่ว่าพอตอบมังคุดร่วงพ่นไอ้นั่นพ่นไอ้นั่นใช้นี่มันไม่ใช่ครับ นั่นคือส่วนหนึ่งของแนวทางปฏิบัติ เดี๋ยวเรามาพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการกันอีกสักครู่หนึ่งก่อนแล้วกลับมาดูประเด็นคำตอบในเรื่องของมังคุดสลัดผลจำนวนมากสักครู่เดียวครับทีนี้มาดูประเด็นในส่วนของมังคุดผมตอบอย่างนี้ว่าเอาถ้าเป็นมังคุดผลร่วงสลัดผลทุกท่านก็ต้องเข้าใจว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ไปทำเหมือนกับไม้ผลทั่วไปคือใส่ปุ๋ยเร่งใส่น้ำเร่งพ่นปัจจัยทางใบเพราะมันขาดอาหารคำตอบคือผิดหมดเลยครับ พฤติกรรมโดยธรรมชาติของมังคุด ในระหว่างที่เขาสลัดผลเนี่ยเพราะเขารู้ว่าเขาเลี้ยงไม่ไหว แต่การเลี้ยงไม่ไหวนั้นเพราะเขามีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนพืชชนิดอื่น ยิ่งได้รับน้ำยิ่งได้รับปุ๋ยยิ่งได้รับธาตุอาหารเขาจะสลัดทิ้งหมดเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือสร้างพฤติกรรมเบี่ยงเบน อดน้ำ หยุดการให้น้ำหยุดการพ่นปุ๋ยทางใบหยุดการให้ปัจจัยทางดินสักระยะประมาณ 7-10 วัน แค่เพียงเท่านี้เราก็สามารถหยุดการสลัดผลได้ เกือบดูเวลาครับหมดลงพบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ